Lolly, lolly, oh lollipop. Lolly, lolly, oh lolly, lolly.
Nah, that's not how we do it.
Lolly, lolly, lollipop, oh, 난 나의 lollipop. Lolly, lolly, lollipop, oh, lollipop, pop. Lolly, lolly, lollipop.
สวัสดีครับ ผมคิมนะครับ ผู้จัดงานแข่งขันการเต้น ไอ ที Square Asian Cover and Cosplay สองพันเก้า นะครับ งานนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นวงที่เข้าแข่งขันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคนที่มาเชียร์แฟนคลับของแต่ละวงนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองของแต่ละทีมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ แล้วก็ดีใจกับน้องๆที่ได้รางวัลนะครับ ทั้ง cover และก็ cosplay นะครับ ส่วน cover นะครับ ครั้งนี้นะครับ คะแนนเขาเท่ากันเลยนะครับ คือเราก็ตัดที่สองไปก็จะเหลือที่หนึ่ง สองทีมนะครับก็เป็นที่หนึ่งร่วมกันนะครับ ก็คือ Ironic และก็ Persephone นะครับผม ส่วนที่สามเป็นใครไม่ได้เลย อันนี้หลายๆทีมเชียร์อยู่ก็คือ Eternal Rhythm นะครับ ส่วนรางวัลชมเชยนะครับ ก็จะมีอ่าสี่ทีมนะครับ ก็คือ ไลซาร่านะครับ หลายคนก็เชียร์เยอะมาก โอ้โห อ่า แล้วก็มี iTime iTime เสร็จแล้วก็จะมี Vanity และก็ The Trace นะครับผม แต่ละทีมนี่คือกรรมการเขาก็หนักใจนะครับ กับการให้คะแนนคือเก่งๆกันเยอะมากนะครับสำหรับรอบ สามสิบ ทีมสุดท้ายนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่านี่นะครับคือคะแนนที่ออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับ โอเคครับ และตอนนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท dance for god ดอท คอม เขากำลังทำรายการทีวีออนไลน์ ทีวีเพื่อเด็กโคฟนะครับ โดยมีชื่อรายการว่า Dance for God ที วี ทีวีเพื่อเด็กโคฟนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะทำเกี่ยวกับอ่าข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเด็ก cover ว่าตอนนี้เขามีอะไรเพิ่มเติมบ้างตอนนี้กระแสเป็นยังไงนะครับ เราก็จะมีสัมภาษณ์ ของวงนู้นวงนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ติดตามชมกันอีกไม่นานนี้นะครับ และแขกรับเชิญเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือคนที่ได้รางวัล ชนะเลิศ หนึ่ง สอง สาม และชมเชย จากงานแข่งขัน ไอ ที Square Asian Cover and Cosplay สองพันเก้า นะครับ ก็ประกอบไปด้วย Ironic Persephone Eternal Rhythm Laisala Vanity และก็ The Trace และจบด้วย iTime นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอ่าเราจะไปสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างนะครับ เราก็จะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เออวันๆเขาทำอะไรกันบ้างนะครับอ่า แนวคิดในการซ้อมข้อคิดอ่าฮะแล้วเขามีหลักการ cover กันยังไงนะครับการอยู่กันเป็นทีมการอยู่ อ่ายังไงกันบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ เราก็จะมีโชว์นะครับวันนั้น สัมภาษณ์ด้วยให้เขาโชว์ด้วยว่านี่แหละคือคนที่ได้รางวัลชนะเลิศจากงานครั้งนี้นะครับผมก็อีกไม่นานนะครับเทปแรกติดตามชมกันได้เลยนะครับผม กับรายการ Dance for God ที วี ทีวีเพื่อเด็กโคครับก็วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ งานนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี ไอ ที Square หลักสี่ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับ ไอ ที Square โอเควันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย